นั่นก็คือการคลอดบุตรทางช่องคลอด หรือการคลอดตามธรรมชาติค่ะ และถ้าหากว่าทารกยิ่งมีขนาดตัวใหญ่นะคะ มีบุตรหลายคนคลอดเองตามธรรมชาติหลายคน อันนี้จะยิ่งเพิ่มทำให้เสี่ยงที่คุณแม่จะเกิดภาวะ
One, two, three, come on! Come on, come on.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ จากคลิปที่แล้วเราพูดคุยกันไปถึงภาวะช่องคลอดหลวมนะคะ เรามาต่อกันที่ EP 2 ในคลิปนี้นะคะ สาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะช่องคลอดหลวม หลายๆ สาเหตุของภาวะช่องคลอดหลวมสามารถป้องกันได้ค่ะ รู้เร็วก็สามารถป้องกันได้เร็วค่ะ หนึ่งเลยนะคะ ที่คุณผู้หญิงส่วนใหญ่จะต้องเจอ นั่นก็คือการคลอดบุตรทางช่องคลอด หรือการคลอดตามธรรมชาติค่ะ เพราะในขณะที่คุณแม่เบ่งคลอด จะทำให้ช่องคลอดนั้นขยายตัวออก และยิ่งในขณะที่ทารกเคลื่อนผ่านช่องคลอดออกมา และถ้าหากว่าทารกยิ่งมีขนาดตัวใหญ่นะคะ และบวกกับคุณแม่ท่านไหนที่มีกล้ามเนื้อบริเวณช่องคลอดไม่แข็งแรง และถ้าหากว่าคุณแม่นะคะ มีบุตรหลายคนคลอดเองตามธรรมชาติหลายคน อันนี้จะยิ่งเพิ่มทำให้เสี่ยงที่คุณแม่จะเกิดภาวะช่องคลอดหลวมมากขึ้นค่ะ 2 ก็คือเคยผ่าตัดบริเวณช่องคลอด คุณผู้หญิงที่เคยผ่าตัดบริเวณอวัยวะภายในอุ้งเชิงกรานหรือช่องคลอดนะคะ มีโอกาสเกิดภาวะช่องคลอดหลวมมากกว่าผู้หญิงที่ไม่เคยรับการผ่าตัดอะไรค่ะ 3 คือความเสื่อมจากวัยที่เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะผู้หญิงที่เข้าสู่วัยทอง หรือผู้หญิงที่เริ่มฮอร์โมนลดลงฮอร์โมนหมดนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือจะอยู่ที่อายุ 50 ปีขึ้นไป เพราะกล้ามเนื้อบริเวณอุ้งเชิงกรานนะคะ เป็นกล้ามเนื้อที่ตอบสนองต่อฮอร์โมน เมื่อผู้หญิงเข้าสู่วัยทอง จึงทำให้ช่องคลอดนะคะ หลวมแล้วก็หย่อนคล้อยเร็วกว่าปกติ 4 ค่ะ คนที่มีโรคประจำตัวบางประเภท โดยเฉพาะโรคประจำตัวที่เพิ่มแรงดันบริเวณช่องท้องนะคะ เช่นโรคไอเรื้อรัง โรคหอบหืด หรือท้องผูกเป็นประจำ มีก้อนในช่องท้อง โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง มีภาวะอ้วน เป็นเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โดยแรงดันในช่องท้องนะคะ จะไปดันให้กล้ามเนื้อบริเวณอุ้งเชิงกรานนั้นหย่อนคล้อยลงมาค่ะ 5 ค่ะ การทำกิจกรรมบางอย่างที่เพิ่มแรงดันบริเวณช่องท้อง เช่น คุณผู้หญิงที่ยกของหนักเป็นประจำ ออกแรงเบ่งมาก มีอาชีพหมอนวด จะต้องออกแรงดันเพื่อนวด เพื่อช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อให้คนอื่น แต่จะเพิ่มแรงดันบริเวณช่องท้องของตัวเองในขณะที่ออกแรงนวดให้คนอื่น ผู้ที่ออกกำลังกาย เช่น การยกน้ำหนัก เห็นไหมคะ นักกีฬายกน้ำหนักเขาจะต้องคาดเข็มขัดบริเวณช่องท้องค่ะ เพราะเขาต้องใช้กล้ามเนื้อบริเวณช่องท้องเนี่ยค่ะ ช่วยออกแรงดันเมื่อเขายกน้ำหนักขึ้นไปค่ะ จึงทำให้เกิดแรงดันบริเวณช่องท้องเนี่ยสูงเป็นประจำ ก็จะทำให้อาการหย่อนคล้อยมีความรุนแรงมากขึ้นค่ะ 6 ปัจจัยทางด้านพันธุกรรม เช่น ผู้ที่มีภาวะเนื้อเยื่อพยุงมีความอ่อนแอแต่กำเนิด โรคหนังยืดผิดปกติ หรือมีภาวะโรคมาแฟนซินโดรมเป็นต้นค่ะ ซึ่งโรคต่างๆเหล่านี้นะคะ เป็นความผิดปกติทางพันธุกรรม ที่ทำให้กล้ามเนื้อต่างๆนั้นไม่ค่อยแข็งแรง และ 7 ค่ะ เกิดจากการมีเพศสัมพันธ์ คุณผู้หญิงที่มีเพศสัมพันธ์บ่อยครั้ง สม่ำเสมอ เป็นระยะเวลานาน ก็มีโอกาสเกิดภาวะช่องคลอดหลวมมากกว่าคุณผู้หญิงที่ไม่ค่อยได้มีเพศสัมพันธ์ค่ะ แน่นอนค่ะ เมื่อถูกใช้งานบ่อยๆ ถูกใช้งานมากๆ ก็ย่อมทำให้เสื่อม แล้วก็ทำให้เกิดอาการหลวมเป็นธรรมดาค่ะ 7 สาเหตุที่ทำให้เกิดอาการช่องคลอดหลวม บางสาเหตุก็สามารถแก้ไขและป้องกันได้นะคะ รู้เร็วเราก็สามารถป้องกันได้ทันค่ะ หากมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับน้องสาวประจำเดือนการคุมกำเนิด inbox มาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอให้สาวๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ